วันนี้วันที่8เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่ 10, 18ที่ข้าพเจ้าธัญราจงหอมกระจรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารริยบูชาแดคขูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในแขรละพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอนบทชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเวสสอัตตาขัันตุเทวตาสัทธรรมมังมุนิลาชาสะสุนันตุสักโมคะถังสัขเขกเเกมจลูเปคิริสิคาลตัดเถตัน จันทลริเขวิมาเนทีเปราชเตจาคาเมตารู้วณาค้าหาเนเคหาวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชรทะละวิสเมยักขะขันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวาระ วจนงสาทโวเมส,สุนันตุธรรมมาสวนานาารโออายามพทันตาธรรมมาสวนานาารโออายามพทันตาธรรมมาสวนานาารโออายามพทันตาบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะพะควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสะ บทสวดไตรสรณคมพุทธทางสรนังคฉามิทำมังสรนังคฉามิสังคังสรนังคฉามิทุติยมปีพุทธทางสรนังคฉามิทุติยมปีทำมังสรนังคฉามิทุติยมปีสังคังสรนังขฉามิตติยมปีพุทธทางสรนังขฉามิตติยมปีทำมังสรนังคฉามิตติยมปีสังคังสรนังคฉามิบทสวดสัจจกิริยคาถา นัตทิเมสระนังอัญยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสระนังอัญยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตทิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดสมัยยะสูเอวเมสุตังเอกังสมัย,ยังภควาสักเกสุวิหาราติกับปิรัวทุตสมิงมหาเววะเนมหาหตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจามเมาเตหิพิคุสเตหิสัพพะสัพเพเหว,วะอรหันเตหิ ทาสหิจะโรกทาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหติพภควันตังทาสนายาภิขุสังคสะอัทโขจะตุนนางสุทธาวาสากายิกานางเทวานางเอเตเอต,เอตะทะโหอายังโพรภควาสกเกสุวิหรารติกับปีละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจามเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิทัสหิจโรกทาตุหิเท е วตาเยพุยเยนาสันนิปติสันนิปะตะตาโหนติภควันตางทัสนายะภิกุสังขาจัก ยานูนามายัมปิเยนาพัควาเตโนปสังกะเมยมามะอุปสังกะมิตวาพัควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสย,ยถาปิกนามาพลาวาปุริโสสัมมิตชิตังวาพาหัง ปะสาเลย,ยะปะสาดิตังวาพาหังสัมมิเชยนะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะราหิตาพตักวัตโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโคตาเทวตาพะควันตังอภิสวาเทตวาเอกะมันตังอัทถังสุ เอกมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาภควโตวสันติเกอิมังคาถางอาภาสิมหาสมโยปวัสนะสมิงเทวากายาสมาัตสมะสมะคาคตาอาคาตามหะอิมังธรรม,มะสมะยังทักกิตาเยวะอาปาราชิตา สังขันติอ,อัตโขอป,ปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตตัตระพิขโวสมาถหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันธิตาติ อาตะโคอ,อปปะลาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถาังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริขังอินทาริอินทคีรังโอหัจะมะเนชาเชาตจรันติสุทธาวิมาราจกกุมาจกคุมามตาสุนสทันตาสุสุนาคาติ อัทโขอปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาังอภาสิเยเกจิพุทธังสนนังขตาเสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะามานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเลสันติเตอัทโขภควาพ,พิขุอมันเตสิเยปุยเยนะ พิกเวทะสะสุโรกทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติปตถาคตังทัสนายะพิขุสังคสะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตามัทธานางังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางเอตาปะละ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเศยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตพิกเวภาวิสันติอานาคาตะตมันทานางอาราหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาะงเอตา,าระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเศยถาปีไมหังเอตาระหิ อาจิคิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิกิตตยิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิเททิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาทะสาธุกลางมะนาสิกะโรทาพาสิสามิติเอวัมพันเตติ โคเตพิคุภควโตปัจัสโูงภะควาเอตทะโวจะสีโลกะมุนกัสสามิยัตถภูมมาตัสิตาเยสิตาคิริคัพะรังปะหิตตาสะมาหิตาปุถูสีหาวะสาลีนา โลมหังสามีสาพภิสัมพุนโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะปะนาวิลาพิโยปัญจะสเตยตวาวะเนกาปิระวัถเวตตาอามันเตสิสัทธา สาวเกศาสเนีนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอาตาอาตาปะมะกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนังเตสัมปาตุระหุยานะังอะมานุสานะทัสนังอเปเกสาตามะมัทขคุงสหสังอั ทะสัตตลิงสตังเอเกสหา,สานาะอะมนุสานะมัทสงอัเปเกนันตับมัทคุงเทสาสัพพาพุทาอะหุงตันจะสัพพังอภิยายะวะวะัคิตวานะจักคุมาตโตอามันตะ ยิสัทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเยโวหังกิตตมยิสามิคิราหิอนุปุสภโสสัตสหสาวยาขาภูมากาปิละวัฏถวาอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันวสสันโตยะสิโนโอโมธรมานาอภิการมุภิขุนาสมิติงวนาง ชสาสหัสสาหมะวตายาขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยาสัสินโนโมธรมนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่นานางสาตาเขราติสหัสสายยขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยาสัสินโนโมธรมนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่นานาง อิเจเตสหะสหาสายขานนาตวันนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสินโนโมทามนาอภิการมงพิขุนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายาขานาตวันนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสินโนโมทามนาอภิการมงพิขุนางสมิติงวะนาง กุมพิโรโราชาคหฮิโกเวปุลาสะนิเวสนางพิโยนางสตะสหัสสังยักษานางปะลิปะยิลุปาสติกุลุ่มพิโรราชคาหาฮิโกโสปาค่ะสมิติงวานางปุริงมันจะทิสังราชาทาตาระรัตโธตปะสาสติคันทับ พานางอะทิปฏิมหาราชายศสิโสปุตตาปิปัสสะพะหโวอินทะนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยศสิโนโมธมนาอภิการมูพิกุนางสมิติงว่านางทักขีนันจ่ที่สังราชาวิรุโโหตัปปะสาสติกุมพันธานาอะทิปติมหาราชายศสิโส ุตตปิตาสะพาหาโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวนมันโตยัสาสิโนโอมมธามานาอาภิการมูพิขูนาสมิติวนาปัญชิมาจาัติสังราชาวิวรูป,ประโขปัสสสตินาคานางอัติปติมหาราชายัสาสิโสปุตตาปิตาสะพาหาวโว อินทานามามหาภาลยอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสสสิโนโมทมานาอภิการมูพิขุนางสนิทิงวะนางอุตรันจะทิสังราชากุเวโรตับปะสาสติยาขานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสาภาหโวอินทมานา อินทนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยะสัสิโนโมธมานาอภิการมูพิกุนาสมิติงวนาปุริมะทิสังทัตละลัทโถทาคิเนนาวิรุทัโกปาชิเมนาวิรุปคโคกุเวโรอ,อุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทะละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสอาคูวันจานิกาสถามายากุเพลุเวเพทุวิถุจะวิถุโตสหะจันทะโนกามะเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโท โอปะมันโยจะเทวสุตโตจะมาตะลิจิตตตเสนโนจะคันทัพโพนโรราชาชะโนสโพอาคุปันจะสิขโคเจวะติมพรูสุริยะวะัชะสาเอเตลันจันเย,ยจะราชาโนคันทัพาสหาราชุพิ โมทามนาอภิการมูพิคูนาสมิติงวนาอัทคูนาพระสานาคาเวสาราสหตัชกากัมพลาสตะลาอาคูปายคาสหายาติพิยามุนาทาตาลถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนาง เยนาคาราเชสหาสาหะรันติทิพานิชาปักคิวิสุทธจักคูเวหายะสาเตวนามัชาปัตาจจิตราสุปันนอิติเตสนามังอะพยันตนานาคาราชานามาสิสุปันนันโตโเขมะมากาสิพุทธโธ สันเหหิวาจาหิอุปวัยัันตานาคาสุปันาสารณะมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัดเถนะสุมมุธังอสุราสิตาภาตโรวาสะวเสเตอิทิมันตโยสสินโนกาละกัญชามหาพิสมาอุอสุราธานะเวคษสา เวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะุุจิสหสะสตันจะปะริปุตานางสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพาริงเสนังราหุธรรมพันทะมุมปาคามุมสมโยธานิพันทันเตพิขวนางสมิติงวะนาง อาปโปจเทวาปะทะวีจเตโชว,วาโยตถาคมุมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสาหเมตากะรุณากานยิกาอาคูเทวายะส,สิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนันิโนอิทิมันโตชุติมันโตยะ วันนาะวันโตยาสสินโนโมธรรมนาอภิการมุงพิขุนางสมิติงวนางเวทุจะทเทว,วาสหาศีจะอสมาจะเททุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุลักิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคุปุลักิตานณขัน ตานิปุรคิตาอาคูมันทะพระลาหากาวะสุนางวาสาวโศวโทปักโกปาคะปุรินทะโททเสเตทศทากายาสัพเพนานาตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันตตวนาวันโต,นนตยัสสิโนโมธมานาอาภิกามุภิกูนาสมิติงวานาอัทาขูสมะสหภูเทวาฉะละมัคคิ สิขาริวะอะริทกาจะโรชาจะอุม,มาปุกภะนิพาสินโนวะรุนาสหาธรรมาจัจจุตตาจะอเนชากาสูเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสินโนทเสเตทสตากายาสเพนานาตว,วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยาส,สินโนโมธรรมนอาอภิกามุมพิกูนาสมิติงวนา สมานามหาสมานามานุษามานุสสุตมาคิดถาปะทุสิกาอาคูอาคูาคมมโนปะทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตตวานิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสิโน ทเสเตทัศธากายาสัพเพนนะาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตว as as โตยัสาิโนโมธรรมนาอภิกามมพิคูนาสมนิติงวนาสุก,กากะรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสาหาโอทาตะคาย,ยาหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สถาัตาหารคะาชามิสกาจะยะสาสัสสินโนทานายางอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัตสติสัท,ทเสเตท,ทสตากายาสัพเพน,นาตนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสสสินโนโมธรมนาภิกามุภิกขุนาสมิติงวานางเคมิยาตุสิตายามากนธกาจะยะส,สัสสินโน ลามพิตากาลามะเสถาโชตินามาจะอาสาวานิมมานารตินโนอาคุอาทกคกูปารานิม,มิตาทเสเตทศตากายาสัพเพนานตัตะวนันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัววนัวนวันตัวยาสสินโนโมธมานาภิกามุภิกูนาสมิติงวานาสเตเตทายวะนิกายาสัพเพนานตัตะวนันนิโนอิทินานัต วะเยนะอาขันชุงเยจันเยทัสสะทิสาสหปาวุธาชาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวางังทะเคโมคาตารังนาขังจันทางวะอะสิตาติตังสุพรมมาปารัตปะระมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสะหะ สนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวะนางสหัสรรมมโลกานามหาพรมมะพิตาทิทติอุป,ปาปันโนชุติมันโตพิสามากายโยยายาส,สิโสทเสเต,เตทะอิสระอาคูปันเจกะวะสาวติโน เตสัญจะมัชะโตอาคาหาริตโตประริวาริตโตเตจาพเิอภิกันเตสินเทเทเวสัพ,พระมะเกมาระเสนอภิกามิปัสสะกันหัสะมันทิยงังเอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันมัมตุโว สมันตาปาริวาเรทามาโวมุนจิตะโกจินังอิติตทะมหาเสนโกนหาเสนังอเปสยิปานินาประมาหจจะสลังกตาวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโขธนายันโตวสวิชุกโกตถาโส ปจัจทาวติสังกุธโธอัศยังวเสตันจะสัพภาอภินยายะวะวะคิตวานะาจาักุมาตโตอามันตะยิสัทถาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนะอภิกันตาเตวิชานาถาภิขโวเตจะอาตัปะมะการุงสุตวาพุทธะศาส,า,สาสนา วิตระเขหิปากามุงเนสังโลมัปิอินชายุงสัปเปสัเพเวิชะตะสังคมาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ